ตู ต้นตะวัน กดดัน บทดราม่าหนักสุดในชีวิต เรียกว่าเป็นความท้าทายที่ต้องมารับบทดราม่าหนักสำหรับนักแสดงสาวตู ต้นตะวัน ตันติเวชกูล โดยในซีรีส์สุดเข้มข้น หนังรักเรื่องที่แล้ว 10 Years Ticket จาก GMMTV ที่เจ้าตัวยอมรับว่าเครียดและกดดันสุดๆ แต่ไม่หวั่นขอสู้เต็มที่เพราะเชื่อมั่นในตัวผู้กำกับ ฝน ขนิษฐา ขวัญอยู่ และบทที่หยิบยกปัญหาในครอบครัวที่เกิดขึ้นจริงในสังคม ตู่เผยว่าทั้งกดดันและท้าทายมากที่ได้เล่นเรื่องนี้ ซึ่งในเรื่องนี้ตู่รับเป็นของขวัญจิตใจดี รักและต่อสู้เพื่อครอบครัวทุกอย่าง แต่ดันมีเรื่องที่ทำให้ครอบครัวกลายเป็นจำเลยสังคม เพราะพี่สาวของเราดันเป็นฆาตกรที่ทำร้ายพี่ชายของภูเขา รับบทโดยโอม ภวัต คนที่เรารัก ยอมรับเลยว่าคาแรคเตอร์ของตัวละครเป็นการสื่อสารอารมณ์ที่ยากมาก เป็นคนที่แบกความรู้สึกไว้เยอะมาก ร้องไห้แทบทุกฉากเลย ที่ผ่านมาตูไม่เคยเจอบทดราม่าหนักขนาดนี้มาก่อน แต่ก็ต้องเตรียมตัวทำการบ้านหนักพอสมควร แต่ก็รู้สึกใจชื้นในระดับหนึ่ง เพราะเนื้อเรื่องดีมาก พูดเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคนในครอบครัว เวลาเรามีปัญหาเราต้องจับมือกันแก้ไข เราต้องแชร์ความคิดร่วมกัน ซึ่งพอเป็นเรื่องแบบนี้เวลาเล่นมันทำให้เรารู้สึกอินค่ะ และที่สำคัญยังมีผู้กำกับกับพี่ฝนที่คอยให้คำปรึกษาคำแนะนำตลอดเวลาที่ต้องเข้าฉากดราม่าหนักๆ